การแสดงวิดีโอศิลปะร่วมสมัยความสัมพันธ์ไทยออสเตรียณหอศิลป์กรุงเทพปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 19 แล้วนะคะ คุณอรดลแก้วประเสริฐและคุณหทัยรัตน์จตุรวัฒนานำงานไปร่วมแสดงและได้สื่อสารความน่าสนใจของกิจกรรมครั้งนี้ในฐานะนักข่าวพลเมืองค่ะ
นักข่าวพลเมือง พามาชมวิดีโอศิลปะร่วมสมัย ความสัมพันธ์ไทยออสเตรีย ณ หอศิลป์ กรุงเทพ ซึ่งจัดปีนี้เป็นปีที่ 19 การจัดแสดงวิดีโอร่วมสมัยครั้งนี้ เป็นการผสมผสานวิดีโอกับศิลปะการจัดวาง ฉายวิดีโอกับส่วนต่างๆในห้องจัดแสดง เพิ่มมิติของงาน เช่น จัดแสดงร่วมกับงานประติมากรรม ภาพเขียน หรือฉายภาพยนตร์ศิลปะในเต็นท์ขนาดครอบครัว งานนี้มีทั้งงานแบบสมจริง และศิลปะแบบเหนือจริง โดยศิลปินกว่า100ท่านทั่วโลก ในไทยนั้นเป็นผลงานจากคณะทางศิลปะและการออกแบบจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ดร.ภานุแสงชูโต อาจารย์ประจำมีเดียอาร์ต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ศิลปินและผู้เข้าร่วมงาน แสดงความเห็นไว้ดังนี้ค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ครั้งนี้ผมว่ามันรวม ของสุดยอดของ video art ทั้งในศิลปินทั้งคนไทยนะครับและต่างประเทศเนาะซึ่งหาชมได้ยากนะครับ ยิ่งเป็นสื่อภาพเคลื่อนไหวทางศิลปะ ก็เลยอยากให้มาชมกันนะครับ
หัวหน้าโครงการ
ทำให้โครงการได้บรรลุนะฮะวัตถุประสงค์อย่างราบรื่นนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์คมสันหนูเขียว อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ
วันนี้ก็ ผมก็ขอขอบคุณ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวถึงงานไว้ดังนี้
ศิลปินไทยหลายๆคนนะฮะจาก มหาลัยต่างๆ โดยเฉพาะจาก โครงการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยกับ ศิลปินออสเตรียนะครับ ซึ่งเรามี curator จากออสเตรีย 2-3 ท่านนะฮะหนึ่งศิลปิน หลายๆคนมาช่วยโครงการนี้นะครับ โดยเฉพาะจากยุโรปนะครับ โครงการนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับผู้ที่สนใจภาพเคลื่อนไหวนะครับ โดยเฉพาะทางศิลปะนะครับ เพราะเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยทำงานทางด้านนี้ค่อนข้างน้อยมากนะครับ ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ผ่านเทคโนโลยีนะครับ มีการคำนวณผ่านเรื่องของเวลานะครับ โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพวิดีโอมันจึงมีความแตกต่างจากสื่อมีเดียอื่นๆนะครับ
งานนี้เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์แลกเปลี่ยนทัศนคติ ระหว่างศิลปินไทยและศิลปินต่างชาติ โดยจะจัดแสดงจนถึงวันที่ 12 มิถุนายนนี้ หทัยรัตน์ จตุรวัฒนา อรดลแก้วประเสริฐ นักข่าวพลเมือง รายงานจากกรุงเทพมหานคร